อยู่ในขยะเพราะ
นี่ไง
ว้าว
สวยไหมผม
ใช้ได้แล้ว พี่ก็ทำเหรอ
ใช่เอาพี่นี่พี่ก็ทำอยู่อย่างนี้ไงไม่โอ้โหพี่ก็ทำเลยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
มันต้องให้พอดีขอบเลยใช่ไหมคะ
ความจริงแล้วเขาจะใช้แก้วบานอ่ะมันจะวาดลายได้เยอะ
เป็น
แก้วปากแคบมันก็ลายมันอยู่ที่ปากแก้วด้วย
ตามทรงแก้วอะเนาะ
ประมาณนี้
ใช่ อ้าว
นี่ไงมันกำลังวาง
มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อ๋อห้าแก้วแล้วเนาะห้าลาย
เป็นผู้จัดการค่ะมาตรวจงานค่ะ
ก็ถือว่าโอเค ครับ
ใช้เป็น GM ค่ะ
ครับ
ค่ะดีดีนะคะเนี่ยใช้ได้อยู่นะคะเนี่ยโอเคนะคะต้องให้
อันนี้ซอสขวดนั้นมันไม่ได้นะมันจม
เดี๋ยวอันนี้ อันเนี้ย
ไม่ได้
บอลพอรู้แหละว่าลายมันเป็นยังไง อืม
อันนี้ก็ทำวงกลมแต่ปกติมันจะมีหลายสีจะมีสีแดงสี
ใช่
กีวีอันนี้ก็ทำวงกลมไปวงแรกแล้วก็วงที่สองแล้วนี่ก็ขีดหนึ่งสองสามไล่ระดับตัวใหญ่แล้วก็กลางแล้วก็เล็ก
ครับ
หนึ่งสองสาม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 เวลากรีดก็กรีดไล่ออกไปก่อน สี่ด้าน
ครับผม
ถ้าแก้วเราเล็กได้น่าจะได้สี่ด้านใหญ่ๆมันจะเห็นชัด แล้วก็ค่อยมาตวัดข้างใน
ต่อข้างใน
พี่ทำพวก TD เป็นไหมอ่ะ
ค่อยมาตวัดตรงนี้ ฮะ
พี่ทำพวก TD ได้ไหม
อ๋อต่อข้างในอย่างเงี้ยเหรอ
ทีบีแบบไหน
พวกอาร์ที
3D อ่ะ
อ่า
ส่วนมากไม่ค่อยเพราะว่ามัน
ไม่ค่อยเป็นใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยคือบอกนะ
ต้องอัพ
เป็นอะไรที่ผมทำไม่เป็นไง
มัน
<laughs> อยากรู้
แต่พี่เคยเรียนครั้งหนึ่ง
วาดเลยล่ะ มันเป็นการวาดเลยล่ะใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นการวาดจากตัวฟองกาแฟด้วย
ใช้ตัว
ใช่ใช่
จากตัวตีฟองนมแล้วก็เอาช้อน
อ่า
มาประกบวาดแล้วก็
อ่า
อ๋อให้มันเป็น
แปะแล้วก็ทำตา
ตัวขึ้นมา
ให้เป็นตัว
ใช่ใช่
ใช่เป็นแมว
อ๋อ วันนั้นเคยดูใน
อะไร
YouTube มันเป็นแมวเกาะคอ
คือตรงนั้น
เออ
แก้ว
อ่าใช่
สวยอะ
กระต่ายอะไรพวกเนี้ย
นม 10 ลิตรอะ เจ๊งทุกแก้วเลย
แต่ก็ต้องตีฟองให้ละเอียดใช่ไหม
ไม่พอ
โอ้แก้วนั้นขั้นต่ำเป็นร้อยเหมือนกันเนาะ
เขาใช้จากตัวตีฟองนม ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะใช้จากตัวตี
แก้วตรงนั้นนะ
คือ
ฟองนมแล้วเอาช้อนอะมา
ผมทำ 50-60แก้วนี่
ขนาดมันจะมีขนาดช้อนเล็ก
ไม่ได้
ไม่ได้
ช้อนใหญ่แล้วก็เอาช้อนมาประกบ
คือหนึ่งเขาไม่มีคนสอนนะ
ทำหัว
น้ำขึ้นเยอะเนาะ
แล้ว
มัน
มัน
น้ำขึ้น
ก็จิ้ม
จับ
เยอะ
จิ้ม
จุดยาก
มากเลย
จิ้มเฉยๆทำคุณเป็น
จับยากแล้ว ร้านที่ขายมีน้อยมาก
แถวนี้ไม่มีไงพี่
มันมีที่หนึ่งลาเต้อาร์ตแท้ๆจะเป็นของที่อัด
ไอ้เบนไงทำน่ะ
อ๋อไอเบนด้าเออเบนด้าโรงแรมจีที่หนึ่ง
เออไอ้เบนด้ามันทำ ใต้โรงแรมจี
อ๋ออ๋อจิ
ใต้โรงแรมจี
จี
แต่ว่าแก้วหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงกว่ามันจะออก
กว่ามันจะออก
ใช่มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันช้า แต่ญี่ปุ่นตอนนี้เขากำลัง